สวัสดีครับวันนี้ลุงตู่ที่วัดแสนสุขนะครับผมเนาะ นรกก็ไปดูมาแล้ว เดี๋ยวต่อไป เมืองสวรรค์ไปดูเมืองสวรรค์ครับ จะพาไปดูเมืองสวรรค์นะครับ สวรรค์วรรณคดี เดี๋ยวลุงตู่จะพาไปดูเลยครับผม เมืองสวรรค์นรกไปมาแล้วนะครับผมเดินเข้าไปข้างในเลย นี่แหละครับเมืองสวรรค์รอบๆเมืองสวรรค์เนาะ ทำดีแม่ตาธรรมค้ำจุนโลกเทพคุ้มกัน เดี๋ยวเดินเข้าไปข้างในเลยครับ ไปดูเมืองสวรรค์นรกเราดูมาแล้วไปดูบรรยากาศข้างในว่าเมืองสวรรค์มันจะร้อนเหมือนกับเมืองนรกไหม นี่แหละครับ นี่แหละครับข้างในเมืองสวรรค์ มีแต่ละเทพแต่ละองค์ นี่เลยนี่เลย เทพเจ้าแต่ละองค์นะครับเนาะ เมืองสวรรค์ ลุงตู่ก็ไม่รู้ว่าองค์ไหนเป็นองค์ไหนเนาะก็จะถ่าย บรรยากาศมาให้ดูครับ คนไหนรู้จักองค์ไหนก็คอมเมนต์มาได้นะครับผม แต่ตรงนี้ก็จะเป็นพระพิษณุ นี่เลยครับ นี่แหละบรรยากาศเมืองสวรรค์ครับผม เทพแต่ละองค์แต่ละองค์ จะพาเดินรอบเลย ใครรู้จักองค์ไหนก็บอกด้วยครับ บรรยากาศข้างในก็ ร่มรื่นดีเหมือนกันครับมีต้นไม้เยอะอยู่ เขาก็จะแบ่งโซนเนาะ โซนนรกโซนสวรรค์ เนี่ยเดินรอบๆเลย ไปถึงนู้นเลย อ๋อเราจะมีทางเข้าบ่อปลาครับ ทางเข้าบ่อปลาที่เดิมเนาะแต่ลุงตู่ก็จะกลับมา ออกไปข้างนอกเหมือนเดิมครับ อ๋อตรงนั้นก็จะเป็น ที่อะไรเนาะเดี๋ยวเข้าไปดูก่อน ลุยเลย ลุยกันไปเลย นี่แหละ อ๋อเป็นที่ อ๋อ อ๋อ ตรงนี้เป็นแบบ 12 ราศีเนาะ ใครเกิดราศีไหนราศีไหนนะครับ ใครเกิดราศีไหนนะครับ ชายให้นับเริ่มต้นจากเจดีย์ ทองเวียนไปทางขวา หญิงให้นับเริ่มต้นจากไปทางซ้ายนะครับ เปลี่ยนซ้ายเป็นขวานะครับเนาะ แล้วแต่จะตกตรงไหนครับ นี่พระจัง พระจัง อ๋อ เข้าไปข้างในจะเป็นบ่อปลาเนาะ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ก่อนครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะถ่ายอะไรมาให้ดูอีกนะครับ ขอบคุณทุกแรงกำลังใจที่ส่งมาให้กันครับ ขอบคุณมากๆเลยครับที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กัน ขอบคุณครับ